เจ็ด ธนปาลเศรษฐิเปตวัตถุ เรื่องธนปาลเศรษฐีเปรต พวกพ่อค้าถามเปรตตนหนึ่งว่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด แน่เพื่อนยาก ท่านเปลือยกายมีผิวพรรณและรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว ซูบผอมมีร่างกายสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น มีแต่ซี่โครงผุดขึ้นมีร่างกายซูบผอม ท่านเป็นใครกันหนอ เปรตนั้นตอบว่า สองร้อยยี่สิบแปด ผู้เจริญทั้งหลาย ข้าพเจ้าเกิดเป็นเปรตในยมโลกได้รับความลำบาก เพราะทำกรรมชั่วไว้จึงต้องจากโลกนี้ไปยังเปตโลก พวกพ่อค้าถามว่า สองร้อยยี่สิบเก้า ท่านได้ทำกรรมชั่วทางกาย วาจาใจอะไรไว้หรือ เพราะผลกรรมอะไร ท่านจึงต้องจากโลกนี้ไปยังเปตโลก เปรตนั้นตอบว่า สองร้อยสามสิบ มีพระนครของพระเจ้าทสันนราช ปรากฏชื่อว่า เอรกัจฉะ เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีอยู่ในนครนั้น ชนทั้งหลายเรียกข้าพเจ้าว่า ธนปาลเศรษฐี สองร้อยสามสิบเอ็ด ข้าพเจ้ามีเงินแปดสิบเล่มเกวียน ทองคำแก้วมุกดาแก้วไพฑูรย์ก็มีมากมาย สองร้อยสามสิบสอง แม้ข้าพเจ้าจะมีทรัพย์มากมายถึงเพียงนั้น ก็ไม่พอใจที่จะให้ทาน ปิดประตูเรือนแล้วจึงบริโภคอาหาร ด้วยคิดว่า พวกยาจกอย่าได้เห็นเรา สองร้อยสามสิบสาม ข้าพเจ้าไม่ศรัทธา เป็นคนตระหนี่กระด้าง ได้ด่าพวกคนที่ให้ทานทำบุญ และห้ามชนเป็นจำนวนมากที่ให้ทานทำบุญ สองร้อยสามสิบสี่ ด้วยความว่าผลแห่งทานไม่มี ผลแห่งความสำรวมจักมีแต่ที่ไหน จึงทำลายสระน้ำ บ่อน้ำที่เขาขุดไว้ ทำลายสวนดอกไม้สวนผลไม้ ศาลาน้ำดื่ม และสะพานในที่เดินลำบากให้พินาศ สองร้อยสามสิบห้า ข้าพเจ้านั้นไม่ได้ทำความดี ทำแต่ความชั่วไว้ เคลื่อนจากมนุษย์โลกนั้นแล้วจึงไปเกิดในแดนเปรต มีแต่ความหิว กระหาย สองร้อยสามสิบหก ตลอดห้าสิบปี ตั้งแต่ข้าพเจ้าตายแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวและดื่มน้ำเลย สองร้อยสามสิบเจ็ด ความหวงแหนทรัพย์เป็นความพินาศ ความพินาศก็คือความหวงแหนทรัพย์ ได้ยินว่าเปรตทั้งหลายรู้ว่าความหวงแหนทรัพย์เป็นความพินาศ สองร้อยสามสิบแปด เมื่อชาติก่อน ข้าพเจ้าหวงแหนทรัพย์ เมื่อทรัพย์มีอยู่เป็นจำนวนมาก ก็ไม่ได้ให้ทาน เมื่อไทยธรรมมีอยู่ ก็ไม่ได้ทำที่พึ่งแก่ตน ข้าพเจ้านั้นได้รับผลกรรมของตน จึงเดือดร้อนในภายหลัง สองร้อยสามสิบเก้า พ้นจากสี่เดือนไปแล้ว ข้าพเจ้าจักหาย จักตกนรกอันน่าเร่าร้อนแสนสาหัส สองร้อยสี่สิบ นรกนั้นมีสี่เหลี่ยม มีประตูสี่ด้าน กรรมสร้างจำแนกไว้เป็นส่วนๆ ล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็ก ครอบด้วยแผ่นเหล็ก สองร้อยสี่สิบเอ็ด พื้นนรกนั้นล้วนเป็นเหล็กแดงลุกเป็นเปลวเพลิง ประกอบด้วยความร้อน แผ่ไปรอบตลอดร้อยโยชน์อยู่ตลอดกาล สองร้อยสี่สิบสอง ข้าพเจ้าจะต้องเสวยทุกขเวทนาในมหานรกนั้นยาวนาน ด้วยว่าการเสวยทุกข์เช่นนี้เป็นผลกรรมชั่ว เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงเศร้าโศกอย่างหนัก สองร้อยสี่สิบสาม ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าขอเตือนท่านทั้งหลาย ขอความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้มาประชุมกันในที่นี้ พวกท่านอย่าได้ทำกรรมชั่ว ทั้งในที่แจ้งหรือที่ลับ สองร้อยสี่สิบสี่ ถ้าพวกท่านจะทำกรรมชั่วนั้น หรือกำลังทำอยู่ แม้พวกท่านจะเหาะหนีไป ก็ไม่พ้นจากทุกข์ได้ สองร้อยสี่สิบห้า ขอท่านทั้งหลายจงเกื้อกูลมารดา จงเกื้อกูลบิดา ประพฤติอ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ในสกุล เป็นผู้เกื้อกูลสมณะ เกื้อกูลพราหมณ์ ด้วยการปฏิบัติอย่างนี้ ท่านทั้งหลายจักไปสู่สวรรค์ ธนปาลกะเศรษฐิ เปตวัตถุที่เจ็ด จบ